สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ พบกับทุกท่านเช่นเคยค่ะ ช่องของคนรักวัวนะคะ ก็วันนี้พาทุกท่านมาเลี้ยงวัวเช่นเคยนะคะ ก็กลับจากต่างจังหวัดมาแล้วก็มา ดูวัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เอามาเลี้ยงเพิ่งปล่อยออกมาได้ คุณตาคุณยายเพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเพราะว่า กินฟางจากคอกก็เมื่อเช้า หนึ่งกระบะนะคะ หนึ่งกระบะที่ขนไว้ให้ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็หญ้า ธรรมชาตินะคะ ค่อนข้างขึ้นเยอะแล้วนะคะ เพราะว่า บริเวณพื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆคลองชลประทาน ซึ่ง ตอนนี้ ชลประทานเขาก็ปล่อยน้ำออกมานะคะ ก็ทำให้พื้นที่บริเวณ แถบๆนี้ ชุ่มหน่อยนะคะ แล้วก็หญ้าก็ขึ้นดีนะคะเนี่ยค่ะวัวก็เดินกินตามอัธยาศัยเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าขนหญ้าหวายที่ ชาวบ้านเรา เรียกกันนะคะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว ตอนนี้เดิน ลัดเลาะกินใบมะม่วงนะคะ กินใบมะม่วงบ้าง กิน ผลไม้ป่าบ้างนะคะ ตอนนี้กระแสที่บอกว่าวัวราคาถูกมากๆนะคะ หลายๆท่านก็บ่นกัน หลายๆท่านก็บ่นว่าวัวราคาถูกมาก ตอนนี้ขายไม่คุ้มเลยนะคะ เหมือนให้เปล่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะท่านผู้ชม เพราะว่า เรา อย่างที่พูดเสมอว่าเรากำหนดราคาไม่ได้นะคะ เราเป็นคนกำหนดราคาไม่ได้ ดังนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ลดต้นทุนนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็พูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เราไปกำหนดราคาอะไรไม่ได้เลย เราไม่สามารถไป กำหนดราคาไปทำกลไกการตลาด ของราคาวัวได้เลย นะคะ ทีนี้ก็ เราก็ได้แต่ ลดต้นทุน ในส่วนของคอกเรานะคะ ให้ ได้เยอะที่สุดนะคะ ให้ได้เยอะที่สุด ทีนี้ การเลี้ยงดูของเราก็ต้องปรับ เปลี่ยนแล้วก็ บริหารจัดการให้ดีนะคะ อย่างเช่นการอัดฟางทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ อย่างนาผืนนี้นะคะ ปกติเนี่ยฟางทุกนาเนี่ยก็คือไม่พอกันเลยนะคะ แต่จะสังเกตว่าปีนี้ฟางที่นาของหลายๆหลายๆที่เลยก็คือปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ไม่อัดนะคะ เพราะว่า ชาวบ้านก็ต้องการลด ลดต้นทุนเรื่องของการหาฟางไว้ให้วัวนะคะ โดยบางคอกก็คือไม่ให้กินเลยนะคะ บางคอกไม่ให้กินไม่เก็บไว้เลย ทีนี้ ถ้าอัดมันก็มีต้นทุน ถ้าอัดก็มีต้นทุนแล้วก้อนละ15-16 บาท ไหนจะค่าขนอีกใช่ไหมคะ ไหนจะค่าขน
ไพศาล
ต่างๆน้องออมน้องออมอุ้มน้องเลยลูก นี่นี่นี่วัวมันจะอันนี้แล้วนี่ นี่วัวมันพันเชือกมันพันกันเร็ว เร็วเร็วเร็วออกมาออกมาลูก เนี่ยค่ะ
วิ่งก่อนเร็ววิ่งก่อนเร็ว
ไปเร็วเร็วลูกเร็ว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  พันเชือกเขาเลยเลย
คนเก่งแล้ว
ตูจีนยกขาขึ้น ไปไปเร็วๆอย่ามากวนเขา เนี่ยค่ะ ก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่แกมาผูกไว้ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เจ้านี้เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราก็ต้องดูแลวัวเราด้วยเอาเร็วๆลูกเร็วๆ เร็วๆเร็วๆไปอย่ามากวนเขา มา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 ตอนนี้ก็มีเด็กๆมาช่วยเลี้ยงวัวด้วยนะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กลไกของตลาดนะคะ เราไม่สามารถไป กำหนดได้ ก็จะส่งผลต่อ
ทีหลัง ทีหลัง
ชาวเลี้ยงวัวอย่างเรานะคะ ที่ต้องอาศัย การเลี้ยงเพื่อขายแล้วก็ให้ได้ผลกำไรมากที่สุด ดังนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ชาวบ้านเราก็ไม่ค่อยจะอัดฟางเก็บไว้นะคะ ก็จะเลี้ยงแบบไร่ทุ่งอย่างเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนในการอัดฟางนั้นมีค่อนข้างสูง ไหนจะค่าอัดไหนจะค่าขนนะคะ ก็ ที่คอกเราก็บูรณาการโดยการขนแบบเนี่ยค่ะ เอามากองไว้แล้วก็ขนใส่รถปิกอัพให้วัวกิน นะคะ เนี่ยค่ะ คุณตาก็จะ มาเลี้ยงช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นการบริหารจัดการในช่วงหน้าแล้งนะคะไหน ไหนเราก็เลี้ยงแล้วนะคะ ต่อให้ราคาจะขึ้นจะลงขนาดไหน ถ้าเราปรับตาม บริบทตาม สถานการณ์ก็เชื่อว่าหลายๆข้อก็ต้องอยู่ได้นะคะ ดังนั้นถ้า วัวมีเยอะจนเกินไปจนเกินความสามารถของเราที่เราจะดูแลไหวนะคะเราก็
ไปจับเชือกวัวไว้ก่อน
ควรที่จะ แบ่งออกไปบ้างนะคะ แบ่งออกไปบ้างเนาะ
ตามพี่มาแล้ว
แต่ถ้า ยังไหวอยู่ก็สู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันก็มีขึ้นมีลงนะคะ มีขึ้นมีลงอย่างน้อย ให้มันขยับขึ้นมาอีกสักนิดนึง เพื่อที่เราจะได้
ภาพใครถ่ายภาพ
มี
หอย หอย
กำลังใจในการเลี้ยงนะคะ มีกำลังใจในการเลี้ยง แล้วก็การเลี้ยงวัวให้ เข้ากับบริบทของพื้นที่ท่านผู้ชมก็ลองเลี้ยงนะคะ ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นเลี้ยงก็ลองดูเป็นไทยพื้นบ้านไทยกระโดนเรานะคะ หรือว่าลูกผสมไทยพื้นบ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะมี ข้อดีก็คือ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เหมือนที่ทางช่องก็ได้ระบุแล้วว่า ทุกคลิปเลยนะคะ ก็จะยังคงยืนยันเสมอว่าไทยพื้นบ้านหรือไทย ลูกผสมระหว่างไทยพื้นบ้านเนี่ยเลี้ยงง่าย กินง่ายแล้วก็หากินเก่งนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็กินมะม่วงป่าแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ไม่ได้กินหญ้าก็ตาม เนี่ยค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกันนะคะ ก็เลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมเราเริ่มจาก เขาเรียกว่าเริ่มจากศูนย์ นะคะ เริ่มจากศูนย์ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆตามศักยภาพที่เรามีนะคะ ตามศักยภาพที่เรามี ทำยังไงเราจะ ลดต้นทุน ให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้
มาหาพี่
าเรา ซื้อ พันธุ์ที่ เขาเรียกว่าพันธุ์ที่ มีต้นทุนสูงๆนะคะ แล้วก็มาเลี้ยง แล้วราคาวัว ยังเป็นแบบนี้นะคะ รับรองว่า มันก็กระทบกับคนเลี้ยงแน่นอนนะคะ ไหนจะ ปัจจัยต่างๆนะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะเริ่มถ้าวัวถูกช่วงนี้ใครคิดที่จะเลี้ยงเนี่ยค่ะ ซื้อไว้เลยช่วงนี้นะคะ ซื้อไว้ก็ซื้อตัวละถูกๆนะคะวัวไทยพื้นบ้านเราเนี่ย ตัวถูกๆสวยๆมีเยอะๆมีเยอะมากๆนะคะ มีเยอะมากๆ หรือไม่ก็ขอแบ่งจากคอกที่เขาเลี้ยง ที่เขาเลี้ยงมาแบบ ดีแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ เรารู้ประวัติการเลี้ยงรู้ ลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็ขอแบ่งเขาก็ได้นะคะ ขอแบ่งเขาก็ได้ อย่างที่คอกก็จะมีคนมาขอแบ่งก็หลายคนอยู่นะคะ ก็หลายคนอยู่แต่ว่าตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้แบ่งนะคะ ยังไม่ได้แบ่งเพราะว่าก็จะพัฒนาสายพันธุ์ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็ไทยพื้นบ้านเหมือนกันวัวลูกผสมไทยพื้นบ้านนะคะ ก็ยังเป็นโครง ไทยพื้นบ้านผสมบราหมันนะคะ ออกมาเป็นบราหมัน นิดๆแล้วนะคะ ยังไม่ใช่บราหมันเลือดสูงนะคะ ก็ดูความกินง่ายอยู่ง่ายของวัวไทยพื้นบ้านนะคะ ต่อให้ สถานการณ์แห้งแล้งหรืออะไรยังไงเขาก็สามารถอยู่รอดแล้วก็เอาตัวรอดได้ สามารถทำให้ตัวเองอิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวนี้ลูกไทยพื้นบ้านเลยเนี่ยค่ะ ตัวนี้ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหิว ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองไม่อิ่มนะคะ หญ้าแบบไหนก็กินได้หมดเนี่ย ใบมะม่วง ตอนนี้อิ่มแล้วเดิน โตเตได้นะคะ ก็ นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เคล็ดลับหรือวิธีการเลี้ยง มันขึ้นอยู่กับ แต่ละคอกจะบูรณาการนะคะ เชื่อได้ว่าการเลี้ยงวัวของทุกคนก็ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่จะแตกต่างกันที่ว่าใครจะสามารถบริหารจัดการ ให้เข้ากับสถานการณ์ณ ตอนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะวัวถูกหรือวัวแพงหรือจะ แห้งแล้งหรือจะฝนหรือจะหนาวอะไรก็ตาม ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ย่อมทำให้ เราประสบผลสำเร็จได้นะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ความรู้หรือเทคนิควิธีการ หรือแง่คิดต่างๆ ที่ เราชาวเลี้ยงวัวก็ยินดี รับฟังข้อคิดเห็นจากทุกท่านนะคะ มาแชร์ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน ข้อมูลในการเลี้ยงวัวซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าที่คอกเราก็บูรณาการบริหารจัดการแบบนี้นะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้ชมนะคะ ให้ได้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าเราก็ จัดการแบบนี้เลี้ยงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม หันหัวกลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปข้ามคลองเพื่อกลับบ้านไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ เจ้าจ่าฝูงเขา ไปแล้วนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยค่ะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เราจะเลี้ยงตามบริบทของเรานะคะ ไม่ต้องไป หาอาหารหรือไปหาอะไรที่มันเสริม ถ้าเรายังสามารถบริหารจัดการได้ กินฟางให้อิ่มตั้งแต่ในคอก แล้วก็พาเขามาออกกำลังกายมาเดิน ผ่อนคลายนะคะ มาเดินผ่อนคลาย แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ นะคะ แล้วฟางเนี่ยอิ่มดีกว่าหญ้าอีกนะคะ ฟางนี่อิ่มดีกว่าหญ้า แล้วก็ เวลาเขาขี้เนี่ยก็ขี้เป็นก้อนแข็งดีนะคะ ไม่เหลวนะคะ ขี้เขาไม่เหลวนะคะ ก็เก็บง่ายดูแลง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ กลับแล้วนะคะ เนี่ย ตอนนี้ เตรียมตัวกลับแล้ว เพราะว่าหิวน้ำนะคะ แต่วัวคอกนี้ที่ขาดไม่ได้เลย ปัจจัยสำคัญของคอกนี้เลยคือน้ำนะคะ เรื่องน้ำ เราจะให้กินน้ำ ที่สะอาด แล้วก็ เปลี่ยนน้ำใหม่เสมอนะคะ แล้วเขาก็จะไปกินน้ำที่บ้านนะคะ ไปกินน้ำที่บ้าน แล้วก็ กลับออกมากินหญ้าอีกเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าค่ำแล้วก็ไล่เข้าคอกนะคะ ก็นำมาฝาก ทุกท่านให้ได้ชมนะคะ การเลี้ยงวัวแบบบ้านๆที่ มีการบริหารจัดการที่เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็ลดรายจ่ายลดต้นทุน ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตัดใหม่